เรียบร้อยครับ สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันนะครับหัวกลมชงกาแฟครับ เช้านี้เราชงกาแฟนอกสถานที่นะครับเราตื่นกันมาอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติผู้เตยนะครับโรงเรียนบ้านตะเพินคีนะครับ ชงกาแฟกันบนรถนะครับอยู่ ด้านหน้าของยอดเขาเทวดาเลยเดี๋ยวผมจะแพนยอดเขาเทวดาให้ดูเมื่อคืนอุณหภูมิที่นี่นะครับก็อยู่ประมาณสัก22องศานะครับเรานอนในรถกันแต่ก็ เย็นสบายนะครับเพราะว่าลมพัดโกรกตลอดเวลาโอเคครับเรา มารอบนี้เนี่ยเรามา ร่วมทำบุญบริจาค โลงศพให้กับวัด ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับไปมาประมาณ3วัดแล้วก็3สถานปฏิบัติธรรมนะครับแจกโลงไปประมาณ54โลงนะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สาธารณชนให้กับทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวเช้านี้เรามาชงกาแฟกันดีกว่าครับ กาแฟที่ผมใช้เช้านี้นะครับเป็นของพันธ์ไทยนะครับก็เป็นกาแฟคั่วกลางโอเคผมต้มน้ำร้อนแล้วเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง โอเคบดกาแฟกันนะครับ กาแฟของพันธ์ไทยนะครับ นี่บดกาแฟสักครู่นะครับ ตัวอย่างฟังชงกาแฟนะครับเรามาดูบรรยากาศกันยอดเขาเทวดาครับ อันนี้คือแคมป์ของเราเมื่อคืนนะครับโอ้ยน้ำเดือดแล้ว ปิดแก๊สหน่อยนะครับ นี่ครับเรากำลังบดกาแฟกันอยู่เราชงกาแฟกันที่ท้ายรถนะครับ ส่วนของ ประชาชนชาวโกเกีย 4x4 ครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวรอกาแฟบดสักครู่นึงเราได้กาแฟมาแล้วนะครับ ก็ แฟใส่ลงใน กาดริปได้เลยครับ เรียบร้อยเดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่ครับ น้ำเดือดแล้วนะครับได้เวลาดริปกัน รูมกาแฟนะครับ ทิ้งไว้30 วิครับเดี๋ยวบูกาแฟกันก่อนนะครับ น้ำหนึ่งนะครับ โอ้ครีมมาจัดเต็มครับ สวยงาม โอ้น้ำสองนะครับ ครีมมาจัดเต็มครับสวยงาม เดี๋ยวรอกาแฟสักครู่นะครับพี่น้อง โอเคน้ำสุดท้ายกันนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอกาแฟเราลงหมด นะครับเรามา ชงกาแฟกันนี่กาแฟสำหรับสมาชิกนะครับเราดริปกันให้เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ หัวกลมชงกาแฟชงกาแฟหน้าสถานที่ณ อุทยานแห่งชาติพุเตย โรงเรียนบ้านตะเพินคี กับยอดเขาเทวดา พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับเก่งนะครับ โอเคได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับเช้านี้เป็นกาแฟของพันธ์ไทยครับ โอ้รสชาติ หวานเล็กน้อย ขม บาง กระแทกใจดีครับพันธ์ไทยครับไปหาซื้อกันได้นะครับที่ช็อปพันธ์ไทย ชมกาแฟนอกสถานที่ครับ